กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม ร่วมกับสมาคมบอร์ดเกมประเทศไทย และสมาคมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์เกมไทย ภายใต้การสนับสนุนจากไอคอนสยาม ได้จัดโครงการเทศกาลเกมไทย ThailandGameFestival สองพันยี่สิบห้า พิธีปิดและมอบรางวัล ThailandGameFestival สองพันยี่สิบห้า และ Thailand Board Game Design สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจัดขึ้นในหัวข้อ อุตสาหกรรมเกมไทย เพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรมเกมที่เติบโตอย่างรวดเร็ว และมีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูง ให้สามารถแข่งขันในตลาดโลกได้ โดยกิจกรรมหลักเป็นการประกวดออกแบบซอฟต์แวร์เกมและบอร์ดเกม สำหรับผลการประกวดซอฟต์แวร์เกม ทีมชนะเลิศได้แก่ ทีม Play Alone ส่วนบอร์ดเกม ทีมที่ชนะเลิศได้แก่ เกมตะลุงป่วน หวนถ่ายภาพจากทีมคณะหนังปลากรอบ Popular Vote คือเกมโขนจากทีมมีเบิลเพย์
อ่าจริงๆ งานนี้เป็นเราอ่าชื่องาน Thailand Board Game Design Contest นะครับ ที บี ดี ซี เนี่ยมันเป็นงานย่อยจากงานใหญ่ของของงานนี้นะครับ ซึ่งก็คือ ที จี เอฟ นะครับผมอันนี้เป็นปีแรกที่เราสองฝั่งงานเนี่ยจัดร่วมกันก็คือทางฝั่งดิจิตอลเกมและบอร์ดเกมนะครับผมอ่าสมาคมบอร์ดเกมก็สนับสนุนงานนี้เป็นปีที่สองครับสำหรับการประกวดออกแบบบอร์ดเกมครับผม ปีนี้มันจะมีธีมที่เปลี่ยนไปนิดหน่อยน่าสนใจมากตรงที่ปีที่แล้วเนี่ยเราจะพูดเรื่องสถานที่เนาะในกรุงเทพ สี่ จุด แต่ปีนี้เราพูดถึงเรื่องมรดกโลกมรดกวัฒนธรรมวัฒนธรรมของประเทศไทยครับก็คือก็จะได้เนื้อหาจากทางฝั่งของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมครับที่เราสามารถไปเอาข้อมูลจากในนั้น ซึ่งมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อเอ่อทางวัฒนธรรมเยอะมาก แล้วก็ให้นักออกแบบเนี่ยเขาเอาข้อมูลตรงนั้นนะเลือกที่จะเอามาพัฒนาเป็นบอร์ดเกม ซึ่งแต่ละโจทย์ก็น่าสนใจเยอะมากไม่ว่าจะเป็นตัวโขน หรือไม่ว่าจะเป็นหนังตะลุงเอง หรือไม่ว่าจะเป็นเอ่อทาง ชาละวันครับผมตอนนี้ เราได้รับการสนับสนุนจากทาง ดี อาร์ ที พี ครับก็คือเราเมื่อเราทำเกมเสร็จแล้วครับมันก็จะมีพื้นที่ในการที่เราจะเอาเกมบอร์ดเกมของเราเนี่ยไป ส่งต่อให้ชาวต่างชาติได้เห็นว่าตอนนี้เกมของคนไทยเป็นยังไง ก็คือมันจะมีงานที่ชื่อว่า Essen Spiel ที่ประเทศเยอรมันเขาก็จะมีผู้คนที่ชอบบอร์ดเกมเนี่ยมารวมตัวกันทุกปีปีละ สามแสน คน เราก็สามารถที่จะเผยแพร่ตัวบอร์ดเกมตรงนี้ให้กับชาวโลกได้เห็นว่าเอ้ยบอร์ดเกมไทยเป็นอย่างนี้ ซึ่งมันจะมีเป็นเหมือน pavilion ไทย pavilion ที่งานครับผม
ครับก็ต้องเรียนว่าปีนี้เนี่ยเราถือว่าประสบความสำเร็จเกินความคาดหมายจากปีที่แล้วนะครับ เรามีผู้เข้าร่วมประกวดเนี่ยมากกว่าเดิมถึง สอง เท่า ปีนี้มา แปดสิบสาม ทีมนะครับ รวม นับเป็นจำนวนคนที่เข้าร่วมครั้งนี้ถึง สองร้อยสิบ คนนะครับ แล้วเราเห็น พัฒนาการนะครับของผลงานที่ส่งเข้าประกวดในปีนี้เนี่ยนะครับมีผลงานที่ที่ดีโดดเด่นนะครับเพิ่มมากกว่าเดิม แล้วรวมถึงเรียกว่า อายุของผู้เข้าร่วมประกวดเนี่ยเราก็จะเห็นว่า มีทั้งสองด้านเลยนะครับ มีส่วนที่อายุน้อยมากน้องอายุสิบ กว่าขวบมาประกวด แล้วก็รวมถึงวัยทำงานนะครับ ซึ่งปีที่แล้วส่วนใหญ่จะเป็นนักศึกษาแต่ปีนี้เราเห็น พนักงานออฟฟิศมารวมตัวกันนะครับ เพื่อมาพัฒนาโปรเจกต์เพื่อส่งประกวด แปลว่า งาน Thailand Game Fest เนี่ยเริ่มเป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับ นะครับ ในวงการแล้วถ้าคุณจะเริ่มพูดง่ายว่าถ้าคุณคิดอยากจะเริ่มทำเกม เวทีนี้เป็นเวทีให้คุณสามารถที่จะมาต่อยอดเป็น step หนึ่งให้กับคุณ แม้ว่า งาน Thailand Game Fest มันจะเป็นงานที่ประกวดคอนเซปต์ นะครับ เป็น concept idea โดยเอาเอา วัฒนธรรมไทยนะครับ ประเพณีไทยหรือเรื่องเกี่ยวกับไทยๆนะครับ มาประยุกต์เข้าไปในในเกม ยังไม่จำเป็นจะต้องไปถึงขั้นที่พัฒนาให้เกมเนี่ย เป็นเกมที่เล่นได้จริงนะครับ ก็ถือแต่ว่าบางทีมเนี่ยก็เรียกว่า เวลาน้อยน้อยนิดเนี่ยก็พัฒนาไปถึงขั้นเรียกว่าเป็น prototype ขยับได้เล่นได้ แล้วก็ถือว่าถือว่าทำได้ดีมากๆ ก็จริง ๆ แล้วประเทศไทยเรามี ของดีเยอะนะครับ เรามี วัฒนธรรมเรามีเรามีอาหารนะครับ เรามีมวยใช่ไหมครับ เรามีเรื่องอะไรนวดแผนไทย นวดแผนโบราณใช่ไหมครับ เรามีประเพณีต่างๆ ผีตาโขนต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ถือว่า สิ่งเหล่านี้นะครับ มันเป็นสิ่งที่ถ้า เกมทำออกมาแล้ว แล้ว ประสบความสำเร็จเป็นที่รู้จักในต่างประเทศ นั่นแปลว่านะครับ วัฒนธรรมของไทยเนี่ยมันก็จะถูกเผยแพร่ตามไปด้วยนะครับ เหมือนกับต่างประเทศที่ประสบความสำเร็จอย่างเกาหลีเนี่ยนะครับเขาก็พยายาม สร้างเกมให้มาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเขา สร้างหนังเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเขา ประเทศไทยเราก็อยากจะเห็นแบบนั้นเหมือนกันว่าเกมนะครับก็จะกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยอีกตัวหนึ่งนะครับคิดว่า ปีหน้าเนี่ยสิ่งที่เราเรา เอ่อนำเสนอทาง กรมส่งเสริมวัฒนธรรมเนี่ยนะครับก็คือว่าเราอยากขยายสเกลของงานเนี่ยให้ใหญ่กว่านี้ ปัจจุบันเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าเราอยู่แค่ในกรุงเทพแหละ นะครับ ปีหน้าเนี่ยเราอยากจะเห็นการจัดงานแบบนี้ไปยังภูมิภาคนะครับ อาจจะมีภาคเหนือหนึ่งจังหวัดอีสานหนึ่งจังหวัดภาคใต้หนึ่งจังหวัดนะครับอย่างน้อยมี สามสี่ จังหวัดนะครับรวมกรุงเทพด้วยเนี่ยนะครับเพื่อจะเฟ้นหา นะครับ ช้างเผือกในแต่ละ ภูมิภาคแล้วมาประกวดนะครับรอบ final กันที่ที่กรุงเทพอันนี้ก็จะเป็นการทำให้หนึ่งเราได้จำนวน ทีมที่เข้าร่วมเนี่ยมากขึ้นเราทำให้งาน Thailand Game Fest เนี่ย เป็นที่รู้จักกว้างมากยิ่งขึ้นแล้วกลายเป็นเป็น รางวัลที่มีคุณค่ามีมาตรฐานนะที่ที่ผู้เข้าสู่วงการจะต้องมาผ่านเวทีนี้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ที่เราคาดหวังนะครับแล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะครับเราก็อยากจะทำให้ ผู้เข้าร่วมประกวดเนี่ยสามารถ ต่อยอดนะครับไปในเชิงพาณิชย์นะครับต้องต้องเรียนว่าในปีก่อนก่อนหน้านี้นะครับปีที่แล้วเนี่ย โปรเจกต์ที่เข้าร่วมทั้งหมดเนี่ยยังไม่มี โครงการไหนเลยนะที่สามารถ ต่อยอดไปในเชิงพาณิชย์ก็คือพูดง่ายๆว่าไม่เหมือนฝั่งฝั่งบอร์ดเกมนะบอร์ดเกมเขาทำได้นะอันนี้ต้องต้องต้องถือว่า
ใช้งบน้อยกว่าใช้งบน้อยกว่าครับ
อ่า นะครับอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่น่ายินดีแต่ฝั่งของฝั่งเรียกว่าดิจิตอลเกมเนี่ยยังไม่สามารถที่จะเอาแนวคิดแล้วไปพัฒนาต่อได้จริงนะครับ สิ่งที่เราอยากจะเห็นก็คือว่าเราอยากจะเห็น ปีนี้นะครับอาจจะมีสักหนึ่งหรือสองโปรเจกต์นะครับถ้ามันต่อยอดไปได้นะครับอันนี้ก็เราก็ยังยินดีที่จะช่วยช่วยผลักดันซึ่งตอนนี้ก็มีหน่วยงานภาครัฐอย่างดีป้านะครับที่เราทำงานร่วมกันมาเนี่ยเขาคือเขาก็จะเอาเอ่อเรียกว่าเป็นดีป้า Accelerator Program นะครับเราก็เอาเนี่ยน้องๆที่ประกวดเนี่ยเข้าไปร่วม พิชกับโครงการนี้เพื่อได้รับทุนนะครับได้รับทุนมาให้เขาสามารถต่อยอดได้หรืออย่าง เอ็น ไอ เอ นะครับก็เซ็น เอ็ม โอ ยู กันวันนี้ก็เพื่อจะผลักดันให้ โปรเจกต์เหล่านี้โครงการเหล่านี้สามารถที่จะต่อยอดไปในเชิงพาณิชย์ได้จริงๆนะครับส่วนปีนี้ที่เพิ่มเข้ามานะครับเป็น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 ครั้งแรกก็คือเรื่องของเอา Roblox มานะครับมาใส่ความเป็นไทยเข้าไปนะครับอันนี้ผมคิดว่าถ้าปีหน้าเราต่อยอดดีๆนะครับให้สามารถที่จะไปเป็นที่รู้จักนะครับไปยังสถานศึกษาต่างๆนะครับก็จะทำให้น้องๆเด็กๆเนี่ยนะครับหันมาสนใจเรื่องการพัฒนาเกมเพราะว่า Roblox นี่มันมันเข้าถึงได้ทุกคน นะครับก็จะสามารถที่จะทำให้เขาเนี่ยหนึ่งก็คือใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์สองก็คือว่าให้เขาเนี่ย เข้าสู่อุตสาหกรรมเกมเป็นผู้พัฒนาเกมได้ในอนาคตแถมก็ยังสร้างรายได้ให้กับน้องๆได้ตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นตัวเล็กๆนะครับ
ก็ รบกวนเชิญชวนทุกคนนะครับที่สนใจไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งบอร์ดเกมเอง ซึ่งตอนนี้กำลังได้รับความนิยมอย่างมากนะครับอินฟลูเอนเซอร์หลายท่านก็สนใจที่จะนำบอร์ดเกมไปเป็นสื่อหนึ่งหรือเป็นรายการหนึ่งในรายการของเขานะครับ ก็จะทำให้คนรู้จักบอร์ดเกมมากขึ้นแล้ว แต่ใครที่ไม่อยากแค่ดูและอยากแบบว่าเฮ้ยอยากมาสัมผัสด้วยตัวเองบ้าง แล้วก็ทางฝั่งของดิจิตอลเกมเองที่อยากมาลองเล่นเกมใหม่ๆฝีมือคนไทยนะครับ ก็มาร่วมงานกันได้นะครับ ฝากด้วยนะครับกับ ที จี เอฟ นะครับผมกับปีหน้านะครับ สองพันยี่สิบหก ครับผม
ก็ปีหน้านะครับเอ่อก็อยากจะปีนี้จบไปแล้วงานจบไปเรียบร้อยนะครับเอ่อเราเห็นเอ่อความ เรียกว่าผู้สนใจเข้าร่วมงานนี้ปีนี้เยอะขึ้นนะครับผมก็หวังว่าถ้าปีหน้าเนี่ยนะครับเราสามารถไปสู่ภูมิภาคได้นะครับเราก็จะมี คนเข้าร่วมงานมากขึ้นกว่านี้นะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับท่านไหนที่มีความสนใจในเรื่องของเกมนะครับให้มาปีหน้าเนี่ยมาส่งประกวดนะครับเพื่อที่เราจะได้ได้ไอเดียดีๆนะครับจาก ท่านทั้งหลายเนี่ยเข้ามามากขึ้นนะครับประเทศไทยเราก็จะได้สามารถที่จะเอาอุตสาหกรรมเกมเนี่ยเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่ดึงรายได้เข้าประเทศเรานะครับในอนาคต